สวัสดีครับ สวัสดี FC และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ วันนี้ของกิ๋นง่ายๆ ครับ วันนี้มีหน่อไม้อัด เฮาคั่วหน่อไม้อัดใส่งุ้นเส้นใส่ไข่กั๋นนะครับ นี่ก่อนอื่นเฮาเอาน้ำมันลงไปเลยครับ ตั้งกับกระทะฮ้อนๆ แล้วก็หอมเจียวลงไป เจียวหื้อมันเหลืองๆ สุกๆ งามๆ กำนี้ก็จะเอาหมูสับนะครับ ลงไป ใผบ่มีหมูสับก็ใส่หมูชิ้นหยังก็ได้ครับ ไข่กงไข่ไก่ใส่ลงไปครับ มักนักใส่นัก มักน้อยใส่น้อย ใส่ลงไปเลยครับ ตี๋หื้อมันเข้ากั๋น ข้นๆ เหลืองๆ งามๆ นี่ หื้อมันเซ็ตตั๋วสักหน้อยก่อนเนาะ อันนี้พลิกไปพลิกมาหื้อมันเซ็ตๆ ตั๋ว หื้อมันเข้ากั๋นสักหน้อยนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็จะมาคั่วกั๋นต่อครับ คั่วมันหอมๆ ใจ๊ไฟก๋างๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ ปาดโธ่ ดูครับ เข้ากั๋น คลุกเคล้าเข้ากั๋นเรียบร้อย หน่อไม้ตี้เฮาเตรียมไว้ครับ เป๋นหน่อไม้อัดครับ หน่อไม้อัดนี่ถ้ามันยังบ่สุกแต๊เตื้อก็เอาไปต้มแหมสักหน้อยเด้อ หื้อมันหวานๆ นะครับ อันมันจะหืนจะขมเนาะ กำนี้มาปรุงรส ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็ตัดน้ำตาลเหียสักหน้อยนึ่ง หมกเอี้ยครับท่านผู้ชมครับ คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นนี่ครับ คั่วมันแห้งๆ สักหน้อยนึ่งนะครับ แล้วเฮาก็ใส่งุ้นเส้นลงไปเลยนะครับ นี่ปิดท้ายด้วยงุ้นเส้นครับ ใส่ลงไป ปาดโธ่ ดูครับ โรยด้วยต้นหอม แล้วก็พริกจี้ฟ้าแดงเนาะ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบหอมนะครับ นี่หื้อมันมีสีสันนะครับ มันตัดกั๋นหน้อยนึ่งครับ หื้อมันหน้าต๋าน่ากิ๋นครับ เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยหมกเอี้ยครับ คั่วหน่อไม้ใส่วุ้นเส้น ใส่หมูใส่ไข่ครับ ใผมักจะใดใส่ไปเลยครับ ต๋ามใจ๋ชอบ สวัสดีครับ